ในเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับได้มีเรื่องสุดสะเทือนใจนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยจากทางเดอะมิเรอร์ครับว่าทางวิลเลียมวัตกินหนูน้อยที่เป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลเนี่ยมีอาการป่วยเป็นโรคร้ายนั่นจึงทำให้ทั้ง Jurgen Klopp รวมถึงนักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลครับพยายามที่จะให้กำลังใจหนูน้อยวัตกินและทาง Jurgen Klopp ยังได้ให้คำมั่นสัญญาอีกนะครับว่าตัวเขาเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อพาทีมคว้าแชมป์และนำแชมป์นั้นครับไปมอบให้กับวิลเลียมวัตกินหนูน้อยวัยเพียงแค่สี่ขวบที่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งให้ได้นั่นเองเลยครับ โดยสื่อที่ได้นำข่าวดังกล่าวมารายงานเนี่ยก็คือสื่ออย่างเดอะมิเรอร์ครับซึ่งพวกเขาได้ระบุในเนื้อข่าวว่าปัจจุบันทางหงแดงใกล้จะกลับมาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปีหลังจากที่พวกเขาครับมีคะแนนนำห่างทีมอันดับที่สองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้สูงถึง ยี่สิบสอง คะแนนแน่นอนครับว่าทางทฤษฎีลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ใช่แชมป์แต่ถ้าหากมองตามหลักความเป็นจริงครับมันคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้อีกแล้วโดยว่ากันว่าทาง JK ครับต้องการจะมอบแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับเจ้าหนูวิลเลียมที่เขาเนี่ยเป็นแฟนบอลตัวยงของลิเวอร์พูลหลังจากที่ได้รับข่าวร้ายจากเอียนและนิโคล่าบิดาและมารดาของหนูน้อยวัยเพียงแค่สี่ขวบที่ได้ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับและตอนนี้ครับจากการรายงานเชื้อเนี่ยได้กระจายจากสมองไปยังส่วนอื่นของร่างกายรวมถึงกระดูกสันหลังแล้วจะต้องใช้วิธีเคมีบำบัดเพื่อจะเป็นการรักษาหนูน้อยวิลเลียมนะครับโดยต่อมาเพียงไม่นานครับ Jurgen Klopp กุนซือของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้เผยผ่านคลิปวิดีโอไปยังหนูน้อยวัตกินครับว่า สวัสดีวิลเลียมผมได้ยินมาว่าหนูเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลหนูคงจะรู้จักผมผมคือ Jurgen Klopp ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและนี่ก็คือข้อความพิเศษสำหรับหนูผมได้รับรู้ว่าคุณไม่ได้มีช่วงเวลาที่ดีในเวลานี้ผมเสียใจกับเรื่องนี้ด้วยอย่างไรก็ตามพวกเราสามารถเพิ่มความสุขด้วยการกลับมาเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเราจะเล่นมันเพื่อคุณและเป็นสิ่งพิเศษเพื่อคุณเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายใหญ่ของพวกเราในปีนี้ในสัปดาห์นี้เราจะเริ่มต้นด้วยการเจอกับเอเวอร์ตันและเราจะสู้มันเพื่อคุณผมจะบอกลูกทีมผมว่าคุณจะนำพลังไปสู้ต่อผมขออวยพรให้คุณและหวังว่าจะได้เจอกันในเร็วๆนี้จาก Jurgen Klopp ขอบคุณและอย่าลืมว่าคุณจะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดาย และนอกจากนี้ครับทุกคนว่ากันว่าหนูน้อยวิลเลียมเนี่ยยังได้รับข้อความการให้กำลังใจจากจอร์แดนแฮนเดอร์สันกัปตันทีมของลิเวอร์พูลและก็รวมถึงฮาวิเอเลียตที่เขาเนี่ยได้ส่งเสื้อพร้อมกับลายเซ็นไปให้เจ้าหนูวิลเลียมอีกด้วยแหละครับ ยังไงก่อนจากกันไปในวันนี้ LiverpoolToday ครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ